เพราะว่าหนาวมาก รถยนต์เป็นไงรถยนต์
นะ นมแทบจะชิดพวงมาลัยแล้วลุ้นแบบ ข้าวปลุกงาด
ข้าวปลุกงาดำนะครับ
สองแต่อันนี้
มึงอย่าสลับกับแก้วกูนะ
แต่อันนี้ ไอพีเอหกจุดเจ็ดนะคะ
แต่วิวมันจะประมาณเนี้ย
ขณะนี้เวลาสี่โมงครึ่งครับผม ยังอยู่เชียงใหม่ยังอยู่แม่ริมกันอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะถึงนู่นกี่โมงคือให้เดาว่าน่าจะถึงนู่นประมาณทุ่มทุกคน let's go จะบอกว่าหนาวจัดหนาวจัดว้านี่ขนาดใส่เสื้อสามชั้นนะหนาวมากตอนนี้
เราถึงตรงไหน
เนี่ยที่จุดพักรถพี่ขอห้องจุดพักรถ
กำลังถึงจุดพักรถอยู่เลยครับ
นี่เอาสาวมาแล้วฮะ
โอ้ทักมาก็ไม่ตอบอ่ะถามถามว่าอยู่ไหนแล้ว
จะใส่เสื้ออีกชั้นละมีบางจังหวะกูอยากเอามือแบบไขว้หลังขับเลยอันนี้เป็นรถ service ครับเตรียมเสื้อให้พี่บอล
เพราะตรงนี้จะใส่อย่างใดเนี่ย
เอาเนี้ยทับไปเลย
ได้อยู่ ผมยังยัดยัดเสื้อนุ่นยัดไปเลยเนี่ยตอนเนี้ยผมยัดเสื้อนุ่นสองชั้นเวลาตอนนี้ประมาณหกโมงนะครับทุกคนแต่ว่าเราอยู่ในเขานะฮะแล้วมันมืดแล้วดูสิปกติผมจะไม่ค่อยขับมืดๆนะแต่วันนี้เราเราออกสายจริงๆก็จำเป็นต้องขับกลางคืนขับขับมืดๆแบบนี้ปิ๊บมึงดูที่พักมันเข้าทางไหนวะที่พักอ่ะอ่าครับผม
กลัวลืม
อ่า <laughs> ครับ
ไอ้รถมันแบบจี้นะไอ้กระบะน่ะ
เออ
ไอตอนลงอ่ะไอวันกำลังโก้งโก้งอยู่ที่มันหักลงเรื่อยๆสกามมีหลุมปังโอ้โห
อ่า
กูเห็นไฟไฟรถมึงสั่น
เชี่ยถึงปลายแล้วทุกคนน้ำมูกย้อยนิดนึงเพราะว่า
ไว้นั่นก่อนสองพัน
เพราะว่าหนาวมากรถยนต์เป็นไงรถยนต์เจ
นะ
เหงื่อมือ
อีฟรถ ฮะ
เหงื่อมือ
นมแทบจะชิดพวงมาลัยแล้วลุ้นแบบ
ทำไมมันมองไม่เห็นใช่ไหม
เออมองไม่เห็นเลย
เออ
มืดแล้วก็คือแบบ มันก็โค้งแบบหัก
เออ
เราก็ตะโกนบอกมอเตอร์ไซค์นำหน่อย
เนี่ย เขาเปิดกระจกแบบ
เอาเหรอไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย
ว้าขอบฟุกโอ้ไฟน้ำหน่อยอย่างเงี้ยเออเออไม่น่าจะได้ยินในป่า
อะไรนะ เนี่ยขี้มูกย้อยเลยอะแต่ว่า <laughs> มันหนาวมากอะ
ไม่แต่พอขึ้นมาถึงนี่ไม่ไม่เย็นเท่า
เออ พอพอเราลงเรื่อยๆเนาะลงเรื่อยๆปุ๊บไม่ถ้ากูขับมอเตอร์ไซค์กูรู้เลยพอถึงนี่โอเคนะแต่ตะกี้แม่งไม่ไหว
จุด ไม่ไม่แต่ว่าตอนค่ำหนาวขึ้นกว่านี้นะ
ไปไปที่พักกันเอ้ยไม่ใช่ไปเอากุญแจก่อนครับผมแล้วเราก็จะไปที่พักกันนะ ถึงแล้วถึงแล้ว Golden Hut ไม่ โคตรชิลติดริมน้ำครับนี่เห็นน้ำไหมฮะ โคตรเยี่ยมเดี๋ยวเอาของไว้ก่อน เรานอนนี่เลยใช่ไหม
ไม่เรามีห้องกับห้องหลังเราไปนอนห้องหลังไหมล่ะ
ได้เรานอนห้องหลังก็ได้ ใช่
ไก่คือพูดไม่ได้ด้วย
มาถึงถนนคนเดินแล้วเราแวะซื้ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ข้าวผงงาดำ
ข้าวปลุกงาดำนะครับ ตอนนี้พี่บอล ลืมของไว้บนรถต้อง เดินเท้าไปเอาประมาณสองโลได้อยู่จากถนนคนเดิน ย่า อยู่ที่จิโกบาร์แล้ว อันนี้อะไรครับ
Pale Ale ค่ะ Pale Ale ค่ะ ห้าจุดสองแต่อันนี้
มึงอย่าสลับกับแก้วกูนะ
แต่อันนี้ ไอ พี เอ หกจุดเจ็ด นะคะ
หก